ในโลกของ VTuber ที่เต็มไปด้วยคาแรคเตอร์หลากสีสัน มีคนหนึ่งที่แตกต่างออกไป เธอไม่ใช่ไอดอล ไม่ใช่ตัวละครแฟนตาซี แต่เธอคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ถ่ายทอดชีวิตจริงผ่านโลกเสมือน สวัสดีครับผมไซโคน และถ้าคุณรัก VTuber เหมือนผม เราคือครอบครัวเดียวกัน วันนี้ผมอยากชวนคุณมารู้จักกับ OtsukaRay VTuber ที่ทั้งร้องเพลง เล่นเกม และพูดคุย และยังเป็นคุณแม่ของ RaykaChan วัยสี่ขวบอีกด้วยครับ เธอคือใคร เรจัง เดบิวต์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสิบเก้า ตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่า เบื้องหลังโมเดลสาวน้อยผมสีพาสเทลคนนี้ คือแม่คนหนึ่งที่กำลังเลี้ยงลูกคนเดียวในโลกจริง ในยุคที่คนส่วนใหญ่มองว่า VTuber ต้องน่ารักไร้ที่ติ เลกลับเลือกเปิดเผย ว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงๆ ไม่ใช่เพื่อสร้างกระแส แต่เพราะเธออยากเป็นตัวของตัวเอง ทำไมถึงมาเป็น VTuber เธอเล่าว่าหลังจากที่ต้องดูแลลูกตามลำพัง ชีวิตมันเหงา มันเหนื่อย ไม่มีที่ระบาย วันหนึ่งเธอพบว่าการไลฟ์พูดคุยกับคนแปลกหน้าทางออนไลน์ คือวิธีหนึ่งที่เธอได้ปลดปล่อย ได้หัวเราะ และได้รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว จากจุดนั้น VTuber ก็กลายเป็นเส้นทางใหม่ ที่ใช้เยียวยาทั้งตัวเองและผู้ชม คอนเทนต์ในช่อง ช่องของเรเต็มไปด้วยความหลากหลาย ไลฟ์ร้องเพลงเสียงนุ่มละมุนหัวใจ สตรีมเกมสุดสนุก ทั้ง Minecraft Apex Legends และอื่นๆ เอ เอส เอ็ม อาร์ พาเพลิน ฟังแล้วหลับฝันดี และที่พิเศษที่สุด บางครั้ง RaykaChan ลูกสาวของเธอ ก็จะมาโผล่ในไลฟ์แบบไม่ตั้งใจ ใช่ครับ นี่คือเสน่ห์ของเร เธอไม่ได้พยายามจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นแม่คนหนึ่งที่อยากสร้างรอยยิ้มให้คนทั้งโลก ผลงานและไฮไลท์สำคัญ ผลงานของเธอไม่ได้หยุดแค่ไลฟ์เล็กๆ ในห้องคนเดียว ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกเพลง original ชื่อ Stay Me ในปี สองพันยี่สิบสาม ยอดผู้ติดตามทะลุ หนึ่งแสน คน ปี สองพันยี่สิบสี่ จัดไลฟ์ ทรี ดี เต็มรูปแบบ พร้อมโชว์พลังเสียงบนเวทีเสมือน และพีคสุดๆ ปลายปีเดียวกัน เธอได้บินไปไต้หวันและจัดคอนเสิร์ต แม่ลูกคนนี้ไปได้ไกลกว่าที่คิด ความเป็นแม่ที่ไม่ซ่อน ในขณะที่ VTuber หลายคนสร้างตัวตนสมบูรณ์แบบ เลเลือกจะซื่อสัตย์กับชีวิตจริง เธอไม่กลัวเสียงวิจารณ์ ไม่กลัวถูกตราหน้าว่าไม่เหมาะกับ VTuber เพราะเธอเชื่อว่าความจริงใจสำคัญที่สุด ทำไมแฟนคลับถึงรักเธอ แฟนๆของเลเรียกตัวเองว่าครอบครัวฤดูร้อน เพราะไม่ใช่หน้าร้อน แต่เพราะความอบอุ่นแบบครอบครัวที่เลมอบให้ พอเหนื่อยๆได้ฟังเสียงเลแล้วก็หายเลย ขอบคุณที่เป็นแม่ที่น่ารักของ RaykaChan และแม่ของพวกเราด้วย เธอเป็นแรงบันดาลใจให้ผมสู้ชีวิตแล้ว ในยุคที่ VTuber เต็มไปด้วยความแฟนตาซี เลคือคนธรรมดาที่มีหัวใจพิเศษ เธอใช้ชีวิตจริงมาบอกเราว่า แม้จะเหนื่อย แม้จะลำบาก แต่ความสุขก็หาได้จากสิ่งเล็กๆ เสียงหัวเราะของลูก รอยยิ้มของแฟนคลับ และคำว่าขอบคุณจากใจคนดู ถ้าคุณอยากรู้จัก VTuber ที่จริงที่สุดอีกคนหนึ่ง ลองเปิดใจให้กับ OtsukaRay แล้วคุณจะรู้ว่าแม่ก็เป็น VTuber ได้เหมือนกันครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด sub และแชร์เรื่องราวของคุณแม่คนนี้ให้เพื่อนๆรู้จักกันด้วยนะครับ
どこかであなたが今私と同じような涙に暮れ寂しさの中にいるなら。